ไม่ต้องจอดแล้วจะมากินอะไรตอนนี้
เฮ้ยอะไรวะ
เขาจอดแล้ว
ทำไมอ่ะ
จอดได้ด้วย
พอ
ไม่จอด
จอด
อย่าพายดิฟังดิฟัง โอ้โห
ไปเลย
ไปเลย
อย่าพายอย่าพายปล่อยไป อาร์ตดูหน้าเฮ้ยมึงดูหน้ามึงไปดูอะไรเขาอ่ะ
เฮ้ยครับ
เฮ้ยอะไรจะปูอ่ะ
พายดิเว้ยพาย พายพาย เฮ้ยแกไม่พายแกเอาไม่พายขึ้นเลย
กระจังครับ
เฮ้ยเชือกเชือกระวังเชือกเอา พายไปพายไอ้อาร์ตพาย พายดิ
เชือกเชือก
ระวังเชือกระวังเชือก
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยตีหน้าสัตว์เอ้ย
พอพอพอหยุด ปล่อยไป
หลบเลยสัตว์
ตลบเลย
ปล่อยไปปล่อยไป
โอ้ย
ปล่อยไป
คนแรงไอ้อาร์ตจะพาย
เฮ้ยปล่อยไปดิ
อย่าชนนะ
ฟังดิเฮ้ยฟัง
เฮ้ยปูขึ้นตรงนี้มันได้ปู
หวยเอ้ย ไอ้ซ้ายขวาพายดิ ไอ้ยา
ปูตรงนี้
เฮ้ยดูทางน้ำก่อนดิ
ลงปูตรงนี้ข้างลง
ชมบรรยากาศก่อนจะถึงจุดพีคนะครับ
เฮ้ยมึงนั่งดีดิ
เฮ้ยอย่าให้คว่ำนะโทรศัพท์เปียก
เปียกหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นเว้ย สายเตรียมตัวเว้ย เฮ้ยอยู่เฉย เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นบอกว่าอย่าเล่น
อย่าเล่นครับอย่าเล่น อย่าเล่นอย่าเล่นครับ เฮ้ยจะปูตรงนี้เขาให้ออกไปตรงนู้นเลยแล้วก็หัก
โอ้แต่ไปทางนั้นปลอดภัยเลย
เลี้ยวนู่น
อาร์ตพายอาร์ตพาย
เปลี่ยนพาย
อย่าสั่งดิเฮียเนี่ย พายอาร์ตพายลูก
ไม่ต้องพายดิเอาหัวไปดิเรื่องนี้น่ากลัว
กลัวอะไรเลย เอาพายดิมือไว้ใจ
คุยอะไรโยม
โอ้
คุยอะไรโยม
ปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยไป
อันนี้คือขณะที่น้ำเยอะๆนะครับ เข้าลูกขึ้นไปเลยดีกว่าบ้าง โอ้